สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง ดูดี Forex เช่นเคยนะครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วก็เป็นคลิปสำหรับสอนมือใหม่เกี่ยวกับว่า Forex คืออะไร แล้วก็มีกระบวนการการซื้อขายยังไงนะครับ ก็เป็น อี พี ที่บอกไปคร่าวๆครับ มาถึง อี พี ที่สอง เกี่ยวกับ ซีรีส์ของมือใหม่นะครับ ก็เป็นสกุลเงินที่นิยมแล้วก็คำศัพท์ pip point คืออะไร ตรงนี้เราก็ต้องรู้ด้วยนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะสำคัญ ถ้าขาดจุดนี้ไปก็ถือว่าไม่ได้รู้จัก Forex จริงๆนะ ตรงนี้ก็ค่อนข้างสำคัญ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ มาในส่วนของ สกุลเงินที่นิยมที่เป็นที่นิยมนะครับ ก็จะมีอยู่ แปด สกุลเงิน บางคนก็จะบอกว่า เจ็ด หรือ แปด อยู่ประมาณเนี่ยครับ ขึ้นอยู่กับว่าคนนั้นเนี่ยนิยมเทรดตัวนี้ไหม แต่ส่วนมากก็เนี่ยก็ทั่วโลกเขานิยมเทรดกัน แปด คู่เงินนะครับ เอ้ย แปด สกุลเงิน ตรงนี้มันจะยังไม่เป็นคู่ เขาเรียกว่าเป็นสกุลเงินก่อน เรามาดูอันนี้ก่อนครับ ยู เอส ยู เอส ดี เนี่ย ยู เอส ดี ก็คือ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ยูโร ก็คือสกุลเงินยูโร จี บี พี ก็คือปอนด์อังกฤษ เจ พี วาย ก็เยนญี่ปุ่นนะครับ ส่วนของ ซี เอ ดี ซี เอ ดี ก็จะเป็นแคนาดาดอลลาร์นะครับ แล้วก็ ซี เอช เอฟ ก็เป็นสวิสฟรังก์ แล้วก็ เอ ยู ดี ยู เอส ดี ก็จะเป็นออสเตรเลียดอลลาร์นะครับ แล้วก็ เอ็น แซด ดี ก็จะเป็นนิวซีแลนด์ดอลลาร์ อ่ะ หลักๆก็มีอยู่ประมาณเนี้ยครับ ที่นิยมกัน ที่เราก็ต้องรู้นะ เพราะว่ามันต้องเวลาที่เราจะหาคู่เงินเทรดเนี่ย เราก็ต้องรู้ว่าคู่เงินเนี้ยมันเป็นคู่เงินอะไรของประเทศอะไร แล้วก็ เวลามีข่าวมีอะไรมาเนี่ย เราก็จะได้รู้นะครับว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงคู่สกุลเงินเนี่ยมันจะออกข่าวแล้วเราต้องหลีกเลี่ยงหรือว่า ไปทำกำไรอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า ต่อมานะครับก็เป็นเจ็ดคู่สกุลเงิน เมื่อกี้มันไม่ใช่คู่ไหมเมื่อกี้มันเป็นสกุลเงินเฉยๆ ทีนี้ มาในส่วนของคู่ ตรงนี้เรามาจับคู่กันแล้วครับ จะเรียกเป็นคู่สกุลเงินที่นิยมเทรดนะ คู่ที่นิยมเทรดที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นที่เขาเทรดกันทั่วโลกนะครับ ก็เป็น อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ชื่อย่อก็จะเป็น อี ยู นะครับ ในวงการเราจะเรียกสั้นๆว่า อี ยู มันก็หมายถึง อี ยู อาร์ กับ ยู เอส ดี อ่า ทีนี้ อี ยู อาร์ ก็ย่อมาจาก ยูโร แล้วก็ ยู เอส ดี ก็คือดอลลาร์ มันก็คือสกุ สกุลเงินที่เราเทียบไปเมื่อ ตอนเมื่อกี้นั่นแหละครับ อ่า เมื่อสไลด์ก่อนนะ ยู เอส ดี เจ พี วาย อันนี้ก็จะเป็น ยู เจ เรียกสั้นๆว่า ยู เจ ก็เป็นดอลลาร์เยนญี่ปุ่น อ่า จี บี พี ยู เอส ดี ก็จะเรียกสั้นๆว่า จี ยู นะครับ อืม ใครจดได้ก็จดนะ เพราะว่าเป็นความรู้พื้นฐานที่เพื่อนๆต้องรู้ แล้วก็ต้องได้ใช้ทุกวันถ้าเข้ามาสู่สู่ในวงการเทรดแล้วต้องใช้แน่นอน ก็ จี บี พี ก็ปอนด์อังกฤษเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะครับ เอ ยู ดี ยู เอส ดี เรียกสั้นๆว่า เอ ยู จะเห็นได้ว่าตัวข้างหน้าเนี่ยมันก็คือสกุลเงินหลักนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นสกุลเงินรอง ดอลลาร์ออสเตรเลีย ดอลลาร์สหรัฐนะครับ อ่า นี่ก็ ยู ซี ยู ซี แคท ยู แคท เขาจะเรียกว่า ยู แคท อ่า หรือเรียกว่า ยู ซี เอ ดี ก็ได้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นดอลลาร์กับแคนาดานะครับ อันนี้ก็ ยู เอส ดี ซี เอช เอฟ เราก็จะเรียกว่า ยู เอส ดี ยู ซี เอช เอฟ หรือว่า U ฟรังนะครับ อ่า เห็นไหม U ฟรัง อันนี้ก็จะเป็น U U U แคนาดา อะไรอย่างเงี้ย อ่า อันนี้ก็จะเป็น เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี ก็จะเป็น เอ็น ยู เอ็น ยู แล้วก็ดอลลาร์นิวซีแลนด์ ดอลลาร์สหรัฐนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของวิธีการอ่านค่าเงินแล้วก็หน่วย บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่า Forex นั้นมันมีหน่วยด้วย เรามาดูวิธีการอ่านค่าเงิน ในส่วนของค่าเงินเราเนี่ย มันจะต้องมี มันจะมีราคาเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะครับ ก็คือเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ เอ็ม ที โฟร์ เดี๋ยวจะมีสอนในคลิปถัดๆไปนะครับ อ่า อันนี้ก็ดูกันไปคร่าวๆก่อนนะครับ ก็จะมีราคาบอกอยู่แถบขวามือสุด นี่ เนาะ แล้วก็อันนี้ผมก็ยกตัวอย่างมา ก็จะได้เป็น หนึ่งจุดหนึ่งสามสองศูนย์ศูนย์ ของ อี ยู ก็ที่เราพูดไปเมื่อกี้ครับ อันนี้ก็เป็นคู่สกุลเงิน อันนี้ก็จะเป็นตัวย่อที่เราเรียกกันว่า อี ยู นะ เรามาดูวิธีการอ่านกันดีกว่า วิธีการจำทั้งหลาย เพราะว่าอันนี้ต้องรู้ใครจดได้ก็จดนะครับ เทคนิคการจำนะครับ ก็ให้จำไว้เสมอนะว่าสกุลเงินหลักหรือว่าไอ้สกุลเงินเงินเงินด้านหน้าเนี่ยเราจำไว้ว่าด้านหน้า ผมพยายามหาวิธีที่จะสอนหรือว่าหาคำศัพท์ง่ายๆมาสอนนะ เพราะว่ามือใหม่อ่ะก็คือยังไม่รู้เรื่องอะไรเนาะ ก็พยายามหาคำศัพท์ที่ง่ายๆไว้ก่อน ถ้ามือเก่าหรือว่าใครมาฟังที่พอรู้เรื่องแล้ว หรือว่าอาจจะบอกว่าผมพูดเยอะไปก็ขอโทษด้วยนะครับ อ่า อันนี้ผมก็พยายามบอกมือใหม่นะ เพราะว่าเขาอาจจะยังไม่รู้เรื่อง อ่า ทีนี้ อันนี้ก็ทวนกันใหม่นะครับ ให้จำไว้นะครับว่าสกุลเงินหลักเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเท่ากับหนึ่งเสมอ เท่ากับหนึ่งยังไง อ่า นี่เราก็เดี๋ยวจะมาสอน ส่วนตัวเลขที่ปรากฏเนี่ยก็คือค่าของสกุลเงินรองเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลัก อันเนี้ยก็คือตัวเลขที่ปรากฏนะครับ ตัวเลขตรงนี้ นี่ ยกมาแล้ว ก็คือซึ่งเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสามสองศูนย์ศูนย์ ก็เราจะอ่านกันว่า หนึ่ง อี ยู อาร์ เนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสามสองศูนย์ ยู เอส ดี อ่า หรือจะพูดสั้นๆไม่ต้องเอาทศนิยมหลายตัวก็ได้ก็จะเป็น หนึ่ง อี ยู เนี่ยเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ยู เอส ดี อ่า โอเคนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนะ อ่า ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเทคนิคและวิธีการอ่านที่ผมทำแบบฝึกหัดมา เดี๋ยวจะลองให้อ่าน อ่ะ เดี๋ยวให้ดูใหม่รอบนะครับ อ่า อันนี้ก็ให้เพื่อนจำไว้นะว่าสกุลเงินหลักเนี่ยหรือไอ้ด้านหน้าเนี่ยก็เท่ากับหนึ่งเสมอ ส่วนตัวเลขที่ปรากฏเนี่ยก็คือสกุลค่าของสกุลเงินรองเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักนะครับ อ่ะ อันนี้ก็อ่านว่า หนึ่ง อี จี อาร์ เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งสามสอง ไปนะครับ ทำแบบฝึกหัดกัน อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะเว้นให้เพื่อนๆได้ทำแบบฝึกหัดเพราะว่าจะได้คิดไปด้วยกันนะครับ อยากให้คิดไปด้วยนะว่ามันจะต้องอ่านว่ายังไง อ่า เดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนคิดตามนะครับ หนึ่ง อี ยู อาร์ เอ้ย หนึ่ง เมื่อกี้ที่ผมให้จำไว้ก็คือตัวเลขด้านหน้าหรือสกุลเงินหลักเนี่ยจะต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็ต้องเท่ากับหนึ่งนะครับ อ่า โอเค ต่อมาตัวเลขไอ้สกุลเงินรองเนี่ยก็จะคือค่านี่ของตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกัน โอเค ตรงนี้เราก็อ่านว่า หนึ่ง ยู เอส ดี มีค่าเท่ากับ สามสิบจุดยี่สิบห้า บาท ที เอช บี นี่ก็คือสกุลเงินบาทนะครับ โอเค สกุลเงินบาทเนี่ยก็อยู่ในวงการ forex เช่นกันครับ พวกสกุลเงินต่างๆที่มีอยู่ในบนโลกเนี่ยก็มันเชื่อมต่อกับ forex ทั้งนั้นนะครับ โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของหน่วย หน่วยของค่าเงินนะครับ หน่วยก็คือไอ้ตัวเลขที่เนี่ยตัวเลขตัวเลขตรงนี้แหละครับ ที่เรายกมานะ หน่วย อ่ะ หน่วยของค่าเงินก็จะเป็น point point หรือว่าจะเราจะเรียกสั้นภาษาไทยว่าจุด และก็ pip นะครับ มีอยู่ประมาณนี้ อ่ะ คำว่า point หรือว่าจุดเนี่ย และ pip สองคำเนี่ยก็จะใช้เรียกหน่วยของค่าเงิน และ point จุดเนี่ยก็คือหน่วยย่อยของ pip นั่นหมายความว่า point หรือจุดเนี่ยเอาเราเดี๋ยวผมจะใช้เรียกว่าเป็นจุดกันแล้วกัน จุดเนี่ยก็จะเล็กกว่า pip นะครับ เป็นหน่วยย่อยของ pip เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนับกันนะครับว่า โดย point เนี่ยจะเป็นตัวเลขหลังสุดของราคาเสมอ ก็ให้จำไว้นะครับว่ามันจะเป็นตัวเลขหลังสุด โดยที่เทคนิคการจำก็จะเป็นในส่วนของ point เนี่ยก็เป็นตัวเลขหลังสุดครับที่ใช้นับการเคลื่อนไหวของจุดทศนิยมตำแหน่งที่สามและห้า บางคู่เงินบางโบรกเกอร์นะครับก็จะมีสามตำแหน่ง บางโบรกเกอร์ก็จะมีห้าตำแหน่งอ่าเดี๋ยวเราผมก็จะพาทำ นับทั้งสองกรณีนะครับ ก็ถ้าไปเจอสามตำแหน่งไม่เจอห้าอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าขึ้นอยู่กับโบรกเกอร์ที่เราเลือกด้วยนะครับ เรามาดูตัวอย่างการนับ point หรือจุดกันนะครับ ทศนิยมตำแหน่งที่สามหรือว่าตัวเลขหลังสุดนั่นแหละอ่าเห็นไหมว่า เมื่อ ยู เจ วาย เท่ากับ หนึ่งสองสามจุดห้าศูนย์ศูนย์ ปรากฏว่าพอเวลาผ่านไปเคลื่อนที่ไป หนึ่งสองสามจุดห้าศูนย์ห้า เราจะเรียกมันว่าอ่านหรือว่าอ่านมันว่ากราฟเคลื่อนที่ไปห้าจุด เห็นไหมว่าหรือว่า point นั่นแหละแต่ว่าเราจะเรียกว่าจุดนะ มาในส่วนของทศนิยมตำแหน่งที่ห้าก็คือตัวเลขหลังสุด ของ อี ยู นะครับ ก็ราคานะครับก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดสองศูนย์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  ปรากฏว่าเวลาผ่านไปเคลื่อนที่ไป มาเท่าไหร่ครับเพื่อนนี่ห้าจุดเห็นไหม ก็ไม่ยากนะครับ ค่อนข้างง่าย โอเค แล้วเราไปดูต่อไปกัน ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ pip pip เนี่ยก็ย่อมาจาก Price Interest Point นะครับ โดย pip เนี่ยใช้การนับเคลื่อนไหวของจุดทศนิยมตำแหน่งที่สองและสี่ บางคู่เงินก็จะมี อยู่สามกับห้าหรือสี่นะครับ เมื่อกี้ที่ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ เรามาดูในส่วนของการนับตำแหน่งตำแหน่งที่สองกัน เมื่อ ยู เจ วาย เคลื่อนที่ จาก หนึ่งสองสามห้าศูนย์ ไป หนึ่งสองสามห้าห้าศูนย์ จะเห็นได้ว่ามันจะเป็น เนี่ยจุดทศนิยมตำแหน่งที่สอง นะครับ ก็เราจะเรียกกันว่า pip การอ่านเนี่ยก็เนี่ย ก็อ่านว่ากราฟเคลื่อนที่ไปห้า pip หรือจะเรียกว่าห้าสิบจุดก็ได้ ก็อย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้ก็คือ ตัว point หรือจุดเนี่ย จุดมันก็คือหน่วยย่อยของ pip ซึ่ง สิบ point จะเท่ากับหนึ่ง pip เสมอ นะครับจำไว้ตรงนี้จะได้เรียกไม่ผิดกันนะ เวลาคนถามว่าเขาถามว่าเอ้ยขาดทุนกี่ pip หรือว่าขาดทุนกี่จุดเนี่ยเราก็จะได้บอกถูกถูกนะครับ ไม่งั้นก็อายเขานะ ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะ เพราะว่ามันจะมีในส่วนของการคำนวณ ราคาการคำนวณขาดทุน การคำนวณกำไรอะไรต่างๆนะครับ โอเค ก็พยายาม จดไปด้วยนะ จดได้ยิ่งดีนะครับ ก็ ไว้ทบทวนตัวเองนะครับ โอเค หรือไม่ก็มาเปิดคลิปผมดูบ่อยๆก็ได้ โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็น อี ยู อาร์ เท่ากับ หนึ่งจุดสองศูนย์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  เคลื่อนที่ไป ห้าสิบ ห้าสิบ จุด หรือว่า ห้า pip นั่นเอง จะเห็นได้ว่าที่พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือจุดเนี่ยก็คือหน่วยย่อยของ pip ซึ่ง สิบ จุดเท่ากับ หนึ่ง pip เสมอ อันนี้ผมก็พยายามเน้นย้ำนะ พูดรู้สึกจะพูดไปสามรอบแล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างสำคัญ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นแบบฝึกหัดนะครับ ก็ ลองไปทำดูก็ได้ครับ ถ้าใครทำแล้วก็คอมเมนต์มาที่ใต้ล่างคลิปเลยก็ได้ เดี๋ยวจะมีพาเข้ากลุ่มเรียนรู้ต่างๆไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนปัญหากันนะครับ ก็ ผมพยายามให้เพื่อนคอมเมนต์ด้วย เพราะว่าอยากรู้ว่าสิ่งที่ผมสอนไปเนี่ยมันทำให้เพื่อนเข้าใจไหม หรือว่าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้ครับ พูดคุยกันได้ โอเคนะ ยังไงถ้าเพื่อนๆ ชอบคลิปนี้หรือว่า คลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดถูกใจไว้ให้คลิปนี้ด้วย และถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะก็ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจาก ดูดี Forex นะครับ ก็อย่าลืมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปบทถัดไปให้นะครับ ก็บทถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ สิ่งที่ต้องรู้ ว่าก่อนที่เราจะเปิดบัญชีเทรดเนี่ยเราต้องรู้อะไรบ้าง แล้วก็จะมีในส่วนของพื้นฐานต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิป แล้วก็เป็น end screen หลังจากคลิปนี้จบนะครับ อย่างนี้คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ